สวัสดีครับผมนูบซีฮิตผมมาเล่นเกม Piggy Build Mode ครับ ผมจะมาเล่นผ่านบิวของตัวเองและสร้างอาจจะสร้างบิวของตัวเองด้วย ถ้าเกิดผมมีคิดสร้างสรรค์มากพอนะ คลิปต่อไปถ้าเกิดผมมี คิดสร้างสรรค์พอผมเริ่มเลยนะ อันแรกขึ้นมาลงสิเว้ยโอเค โชว์หนึ่งนะ โชว์หนึ่งมา นี่ โชว์หนึ่ง นี่ของผมอันแรก ผมจะเริ่มนะ 1 2 3บัตร โอเค เริ่ม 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 เริ่มได้ เริ่ม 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 เริ่มได้ เริ่มก่อนได้เปรียบ เริ่มก่อนได้เปรียบ เอาไดนาไมต์มา ไว้นี่ ร้อยบาเกีย เสียให้ห้า เกียร์ ตรงนี้ว่า เกิดยังไงตรงนี้ โกงเกมหน่อย นิดนึง ไว้ขี่ Let's go man พิกกี้หน้าโง่พิกกี้หน้าโง่ขี่ควายตรงใช่ใช่ ขี่ควายตามตู้ไม่ได้ โอเค คลิปนี้2 นาทีประมาณ 2-3 นาทีไม่นานหรอก มา chapter 2ผม114นี่คือผมทำโหกว่าเดิม ใจวันนิดนึง เริ่มนะ เริ่มนะ กด what ให้จอสก่อน อันนี้สั้นๆแต่โหด แต่ป้องกันให้เรียบร้อย คนในเซิร์ฟเวอร์จะมาเกรียน กดเอาประแจ ขันตรงนี้ แต่สีส้มไปขันตรงนี้ สีขาวขาวเก็บไว้ก่อน ก็ ไปไว้ตรงนี้ ที่ตรงนี้ตรงนี้พี่กิ๊ก มันจะมีของของตัวตัวอยู่โอเคแล้วก็วิ่งไป วิ่งไปพิกกี้นางโง่ พิกกี้นางโง่มึงจบแล้ว พิกกี้นางโง่มึงจบว่า คลิปนี้3 นาทีไม่นานมาก ไม่นานมากไม่นานเลย รู้เปล่าผมขอ ก่อน นี่ผมจะทำการทำ chapter 2มันจะเป็นเนี่ยผมทำไว้ มันเยอะ โอ้ no เออแตก <laughs> โลทิสทิส โหลด อันที่สุด ก็คือโหลดได้เซฟผม เนี่ยมาเซฟ ผมโหลดได้แค่2อันอ่ะ อันนี้ก็เนี่ย โหลดได้ แค่4กับ3ก็โหลดไม่ได้ มันต้องเสียบัคก็ซื้อ 0K นี่คือเป็นก็ไม่มีอะไรมาก ผมอาจจะทำการ สร้างอะไรแปลกๆนะคือผมจะทำการผมอยากรู้ว่าถ้าเกิด พิกกี้ตกมันจะเป็นยังไงนะที่บล็อก list item event event น่าอยู่ที่ event นะกด ได้พวกใส่พิกกี้ ที่อยู่ที่ event ไง พิกกี้สปอน นี้โอเค พิกกี้สปอนไว้ข้างล่าง โอเคบิว เอาพิกกี้สปอนตรงนี้ บิว ไว้ดอตรงนี้ เดี๋ยว ทิส <laughs> เขียนตรงนี้นะ นี่บิว แล้วก็เอาไว้คีย์ ผมจะอยากรู้ว่าถ้าเกิดพิกกี้มันจะไง พิกกี้ตกเซิร์ฟเป็นไงแล้วก็เอา item เงา เอา item อย่าง item ไว้คีย์ ตรงนี้โอเคบิวเลย แล้วก็ การเอา เปลี่ยนเป็น NPC NPC ก่อน NPC มีอะไรไหม โอ้ Mr. P เยอะเลยนี่หว่า วันนี้ด็อกซี่ Mr. P โอเดอร์โอเค ผมจะเอาด็อกกี้ตรงนี้ กดบิว ใส่ตัวนี้แล้วก็ไอแล้วก็ item เอา item อย่างโครงกระดูกให้ด็อกกี้เดียก bone เนี่ย bone น่าจะ bone ใช่บิวเลย ครับผมจะเพลย์บอทนะ ผมจะแพ้ ไม่ใช่บอทนะเป็นเอาก่อนตอนมันเกิดก่อน เกี่ยวจะเกิด EFG ไม่ใช่วิกกี้เกิด ขึ้นมาเลยนะหาเลย ตะกี้น่าตกกองข้อความที่เป็น ว่าเกิด NPC ตกมันจะเกิดอะไรขึ้น นี่คือผมมาตรวจสอบนะว่ามีความแปลกใหม่ไหม คือตอนนี้มัน โอ้โห <laughs> NPC การตก ด็อกกี้ no NPC ตกไปแล้ว NPC ไม่เกิดเลย ยังหา ไอ้เกียบยังหาเราขึ้นไม่ได้อะ โอเคตกหลับเนาะ โอเค stop เกม สงสารพิกกี้ว่ะโอเคเราว่าเกิด NPC ตกไป จะตายที งั้นขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ7นาทีว่านี่แหละ7 นาทีเพราะไอ้นี่แหละเอ้ย ขอจบคลิปนะครับ bye bye คลิปนู้นแตก